พ่อจะทำอะไร
อ๋อ ทำกับข้าวตอนเย็นแม่ไม่กินไม่ใช่เหรอ
หนูไม่กินข้าวเย็นวันนี้ หนูเพิ่งกินข้าว ตอนบ่ายสามเอง
โอ้ทำไมกินสายอ่ะ
เอาก็ตอนเที่ยงมันไม่หิวก็เลยมากินตอนบ่าย แล้วนี่พ่อกำลังจะทำอะไรกับข้าวแล้วเมนูอะไรวันนี้
ไม่รู้เหมือนกันนะตอนเนี้ย
เอา
ก็ มีคั่วตับที่แม่ปูส่งให้อ่ะ ก็เอามาตุ๋น แล้วก็เห็นฟักมันเหลือ
อืม
ก็เลยจะตุ๋นฟักใส่คั่วตับไว้
โอ
ก็กินนิดหน่อยแล้วเหลือไว้พรุ่งนี้
้ สรุปแล้วก็คือจะตุ๋นฟักใส่
คั่วตับครับ
อืม
ตุตุ๋นคั่วตับใส่ฟักครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะค่ะ
เพราะฟักมันน้อย มันกลืนตรงไหนไม่ใช่ไก่อะ
อ่ะพ่อเปิดไฟตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งไหม เนี่ยมันไม่ออกอ่ะ ขยับปักหน่อย
ตรงไหนมันออกอยู่แล้วนั่นไงแม่
อ๋อโอเค เออ
แม่หลงเหรอคะ
ใช่ <laughs> ตอนแรกไฟมันจะอยู่ตรงนี้ ท่านผู้ชมดูดิ อันนี้คือ
ลืมปล่อยให้แม่เขย่าเนี่ยสักครึ่งชั่วโมง
คั่วตับนะคะคั่วตับนะคะ
จะได้การแกล้งแม่ดีอ่ะ
ซึ่งคุณพ่อกำลังจะตุ๋นใส่กับฟักนะคะ
จะเอาความหวานของฟัก
อืม นี
ตุ๋นทิ้งไว้อ่ะ
่
แล้วเราจะกินเราก็ตักใส่ถ้วยไปแล้วก็ไปปรุง
อ่ะ
จะเป็นต้มแซ่บก็ได้พรุ่งนี้เราก็ เอามาทำเป็น อ่า พวกเนื้อตุ๋นอ่ะ
อืม
พรุ่งนี้ที่เหลือเราก็เป็นเนื้อตุ๋นแต่ถ้าเราอยากกินต้มพวกต้มแซ่บ
อืม
เราก็ตักใส่ถ้วยไปนิดนึงแล้วก็เอาผงใส่ทำอะไรปรุง
อืมอันนี้ก็แค่ตุ๋นไว้เฉยๆกับฟักเพื่อให้มันเข้ากันและให้มันหวาน
รส ตุ๋นให้เขาเปื่อยไว้เฉย ใช่ครับ ใช่ครับ นี่ไงตุ๋นไว้เราจะกินได้หลายมื้อ
อืม
แต่ถ้าเรากินไม่หมดใช่ไหมเราก็ตากเอาเนื้อเขา แล้วก็เสด็จแล้วใส่ถุงแล้วก็มัดมัดใส่ฟิตไว้
อืม
แล้วก็ไปทำเมนูอื่นต่อได้อยู่ครับ
อืมโอเค นี่นะคะท่านผู้ชมก็ตุนไว้นานไหม
ก็นานอยู่ครับจนฟักเปื่อยเออจนจนหมูเปื่อย
ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ
ครับ
โอเค นี่นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ ขึ้นมาทำอาหารบนรถบ้านแล้วนะคะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ เพราะว่าช่วงนี้ด้านนอกนี่หนาวมากเลย
อากาศ
ตอนเย็นอ่ะ
อุณหภูมิลดลงครับ
อืม
ฝนตกมันไม่ได้ตกที่บ้านคุณพ่อนะครับ วันนั้นมาปุ๊บเขาก็โดดไปตกที่เชียงใหม่นู่นครับ
อืม ใช่ ตอนนี้ด้านนอกอ่ะท่านผู้ชมดู ขนาดกิ่งมะขามที่อยู่ตรงนี้นะยังปลิวเลยอ่ะยังขยับไปขยับมา ลมแรงไม่แรงอ่ะดูดิ เดี๋ยวก็ตุนไว้สักชั่วโมงหนึ่งนะคะอย่างที่คุณพ่อบอกนะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ตุนทิ้งไว้ ครับ
ไปพอพอไปเลยขณะที่รอแบบ ไอ้เนี่ยฟักกับไอ้ คั่วตับเนี่ย ตุ๋นจนเปื่อยแล้วนะพ่อรอรอณขณะที่รอไปอาบน้ำก่อนเลยพ่อพอไปอาบแล้วเดี๋ยวหนูอาบมั่ง
ไม่
แต่หนูจะอาบน้ำในรถบ้านพ่อจะอาบในรถบ้านไหมล่ะ
ไม่
อาบไหน
พ่อจะวิ่งผ่าน
เอาแล้วแต่พ่อเลย
หนึ่งสองสามซ้ารถฝาแล้วก็
เออ
อย่างเงี้ยหลังเลยโดนสังกะสีซ้า
อืม
เนี่ย
โอเคไปไปอาบก่อนเลย หรือว่าจะอาบในรถบ้าน
ไม่ครับ เดี๋ยวไปอาบนู่น
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวหนูจะอาบในรถบ้านไปแยกย้ายกัน
โอเค
ก็ตุนไว้ตรงนี้แหละค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า ต้องประมาณชั่วโมงนึงนู่นนะคะมันถึงจะเปื่อยมันถึงจะ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันถึงจะแบบ เปื่อยแล้วก็ทำให้ฟัก มันเปื่อยด้วยไก่มันเปื่อยด้วยแล้วก็มันจะได้น้ำมันจะได้หวาน
ไม่มีไก่ค่ะมีฟักกับหมู
ไม่ใช่ขืนไก่คั่วตับไก่
คั่วตับค่ะ ตับหมูครับ
เอาเหรอ
ครับคั่วตับหมู
เฮ้ยหนู หนูเข้าใจเป็น ตับไก่นะ
ไม่ใช่ครับ
เหรอ
เป็นคั่วตับของหมูครับ
นี่หนูไม่เคยกินน่ะ
แม่ปูบอกว่าอร่อยมาก
เหรอ
ตุ๋นให้เปื่อย
เอาจริงจังนะหนูไม่เคยกินเลยนะ
จริงจังครับ ก็เหมือนตับนั่นแหละแต่ไปคั่วของเขา
โอเค
ครับ
อาจจะได้ลองกินดูนะ
ครับ
อืม ต้มแซ่บนะพ่อเนาะ
ครับ
ตำน้ำพริกแบบ ขี้หนูพรุ่งนี้
เราทำต้มแซ่บก็ได้เราตักออกมาต่างหาก
บีบมะนาว หรือไม่เราก็ใส่พริกลาบก็ได้
ใส่พริกลาบก็ได้พริกลาบเราก็มี
เออ โอเคไป
อ่า
ไปอาบน้ำก่อนเลยตอนนี้ไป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 อืม ไปเลย
แต่ตกลงจะกินพริกลาบหรือว่าต้มแซ่บ
ต้มแซ่บก็ได้พริกลาบก็ได้ได้หมดเลย
เอาพริกลาบเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพ่อจะไปเด็ดไอ้ไอ้อะไรนะ ผักไผ่มา
เออ
ไผ่ผักไผ่
แต่ว่าพ่อไปอาบน้ำก่อนเตอร์มันหนาว
พ่อไม่หนาวหรอกค่ะ
อาบน้ำดึกมันบดดี ไปเดี๋ยวค่อยไปเก็บไอ้ที่พ่อว่าแหละไป
โอเครู้แล้วค่ะ
อืมไปเลยไปเลย เดี๋ยวคุณพ่อไปอาบน้ำก่อนนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้มัน ทุ่มกว่าแล้วค่ะ อากาศก็หนาวนะคะ ต้ม แกงไว้ตรงนู้นก่อนค่ะ ขนาดขันห้ายังหนาวเลยค่ะท่านผู้ชมนั่งขดอยู่ตรงที่นอนเนี่ยค่ะ เดี๋ยวใส่เสื้อให้ก่อน ใส่เสื้อก่อนขันห้า ดูกระดิ่งนะคะท่านผู้ชมเสียงดังมากเลยค่ะอยู่ข้างนอกนู่นน่ะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะ อืม โอเค ขันห้าอุ่นแล้วครับขันห้าอุ่นแล้วครับอืมอืม อืม ห้ามกัดหน้านะ ห้ามกัดหน้าแม่นะ ใช่ไหม อ่ะนอนเลย ได้นอนเลย แม่ไปดูแกงก่อน ท่านผู้ชมดูสิ ฟักกับหมูนะคะแบบ อื้อหือ พอต้มได้สักพักหนึ่งนะคะ เนื้อมันฟูเลยค่ะ คุณพ่อใส่ เขาเรียกว่ามะนาวดองด้วยนะคะ เดี๋ยวรอสักประมาณอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อก็จะ เอานะคะ แกงเนี่ยนะคะมาปรุงนะคะ ใส่ พริกขี้หนูบดนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นพริกลาบค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะ พ่อ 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 หม้อตุ๋นพ่อมันเดือด มันเดือดจนเปื่อย เนื้อมันเปื่อย มันยุ่ยหมดแล้วนะพ่อ หม้อแกงอะค่ะ มัน มัน มันเปื่อยหมดแล้วนะคะ แกงหมูในหม้อเนี่ย ดูดิ ฟัก ฟักทอง ฟักทอง มันก็ ไอ้ฟักเขียวมันก็เปื่อยหมดแล้วพ่อ อุ้ย เนื้อฟูสวยมากเลยอะ พ่อเอาบันไดมาขึ้นทางนี้นะ
ให้พ่อขึ้นทางไหนครับ
ขึ้นทางนี้ค่ะ
ขึ้นหลังคาเหรอครับ
เพราะว่าหนูปิดประตูฝั่งนู้นแล้ว เพราะว่ามันหนาวอะ มันไม่ไหวแล้วพ่อ
ไม่ให้พ่อขึ้นหลังคาเหรอครับ
โอ้ท่านผู้ชม ดูดิ หมูอะมันเปื่อยแล้วอะ ดู ฟัก ฟักเขียวก็เปื่อยจนยุ่ยหมดเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ หอมมะนาวดองด้วยพ่อ
ใช่พ่อใส่ไปลูกนึง
โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูก่อน ว่ามันน่ากินขนาดไหน ดูขันท่านอน อืม คุณแม่นะคะ ใส่เสื้อให้เขานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็นอนขดอ่ะท่านผู้ชม เขาหนาว ดูสิ นอนเอา เอา นอนเอาหัวค่ะ หนุนแขนตัวเองนะคะ เอ้ย หนุนขาหน้าของตัวเองนะคะ เสร็จปุ๊บก็เอามืออีก เอาขาหน้าอีกข้างหนึ่งของตัวเองนะคะ ปิดหน้าตัวเองไว้แบบนี้ ดูสิ คุณพ่อขึ้นมาละ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูนะว่า หมูนะคะ แล้วก็ฟักเขียวในหม้อมันเปื่อยมันน่ากินขนาดไหนนะคะ พ่อ โอ้ยอาบน้ำมาแล้วใช่ไหม
อาบแล้วครับ
หนูยังไม่ได้อาบเลยเห็น
พ่อก็อาบขันสองขันพอ
เออ นี่พาไปดู นี่ อันนี้คืออะไรคะ
สะระแหน่กับฝักไฟครับ
อืม นี่คือ ผักนะคะที่อยู่ในสวนของเราสองคนตายายนะคะท่านผู้ชม น่ารักไหม เนี่ยมันมันซึมเข้าไปในจิตวิญญาณเลยนะ ความรู้สึกอะท่านผู้ชมดูดิ เรามีผักในสวนกินแล้ว จากแต่ก่อนมันเป็นแค่ภาพนะคะ แต่ตอนนี้มันจับต้องได้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า หมูกับฟักเขียวมันเปื่อยขนาดไหน เดี๋ยวตักให้ดูก่อน นี่ท่านผู้ชมดู ต้มนะคะ แบบ แบบนานมากค่ะ อันนี้ก็คือมะนาวดองนะคะ ว้าว สุดยอดไหมคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูคุณพ่อปรุงกันนะคะ อันนี้คุณพ่อจะเริ่มปรุงแล้วนะคะ โดยการใช้อะไรพ่อ
พริกลาบครับ
นี่นะคะ คือไอ หมูกับฟักเขียว ต้มอ่ะนะคะท่านผู้ชมก็คือเราเราไม่ต้องใส่อะไรนะ ก็คือต้มแค่ฟักเขียวกับหมูอย่างเดียวเนาะแล้วก็
ครับ
ใส่อะไรนะ มะนาวดอง
ครับ
แค่นั้น
ให้เขาหอม
จบเลย แล้วก็ต้มไว้สักประมาณ เกือบชั่วโมงอ่ะท่านผู้ชม เออ ให้มันเปื่อยให้มันยุ่ยทุกอย่างนะ อืม แล้วก็เอามาทำเงี้ย ต้มแซ่บหรือว่าพริกหรือว่าอะไรนะ
พริกลาบ
เออ เอาแบบทำเป็นใส่พริกลาบก็ได้ หรือว่าเอาแบบที่แบบ ใส่พริกขี้หนูก็ได้ มะนาวก็ได้เงี้ย
ครับ
แล้วแต่ อุ้ยน้ำลายแตก
ทำไมแตกคะ
หิวอ่ะ นี่นะคะ คุณพ่อก็เริ่มปรุงแล้วค่ะ
รู้สึกว่าเกลือพ่อมีไหนอะ
น้ำปลา
กระปุกเกลือ
ใส่น้ำปลาก็ได้ค่ะ อันนี้คือพ่อใส่อะไรบอกท่านผู้ชมด้วยสิ
อันนี้ใส่ผงนัวครับ
นี่เติมน้ำปลานะคะ
คนก่อนนะ
พอเอามาคนใกล้ๆนะ อืม ท่านผู้ชมน่ากินไหม เคล็ดลับของมันคือต้องตุ๋นนานๆนะพ่อเนาะ
ครับ
ต้มนานๆ อืมร้อนๆเลย
เจ๋งแจ๋วแจ๋ว สองคนตายาย
อืมอ่ะ
ใส่ ไอ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ สาระแหน่กับไอ้ฟักไฟ
อืม
คิดชื่อไม่ออก
อืมบางทีหนูก็พูดผิดพูดถูกท่านผู้ชมอย่าถือสานะ เรายังเรายังไม่ใช่มืออาชีพเราไม่ใช่ professional
นี่ไง
อื มเห็นไหมคะ แบบง่ายๆแต่น่ากินนี่ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
เสร็จแล้ว เลยครับ
โอเคไปค่ะไปกินข้าวกัน
เอาช้อนก่อนครับ
เขาไปเอาช้อนก่อนเหรอ
ครับ
โอเคนี่นะคะเหมือนเดิมนะคะโต๊ะกินข้าวของเราสองคนตายายนะคะ ก็คือโต๊ะกินข้าวบนรถบ้านนั่นเองนะคะ ก็จะมีข้าวเหนียวนะคะวันนี้กินกับข้าวเหนียวนะคะ พ่อ
ครับ
หนูไม่ไหวอะตรงนั้นมันหนาวอะพ่อมานั่งกินตรงนี้เถอะ มา ถ้าไปชมตรงนู้นอะมันหนาวอะ เพราะว่า <coughs> เราเปิดประตูไว้ใช่ไหมคะแล้วทีนี้ลมหนาวมันเข้าพัดเข้ามาค่ะ
แล้วแม่จะอาบน้ำได้ไหมเนี่ย
นั่งไม่ไหวอาบก็อาบในรถบ้านเนี่ย
กี่ขัน
โอ้สามขันสองขันก็อาบแต่ นะ เดี๋ยวมากินข้าวกันค่ะ
ได้หลายมื้อเลยครับ
ใช่คือ เขาเรียกว่าอะไรนะที่ ที่เราตุ๋นไว้ในหม้อเมื่อกี้นะคะหมูที่
คั่วตับ
อืมคั่วตับแล้วก็
ฟัก
ฟักอ่ะ คือเราพรุ่งนี้กินได้อีกสามมื้อเลยท่านผู้ชม
คุณพ่อไปซื้อข้าวเหนียวมา สิบห้าบาท
พ่อ เราไม่เราไม่เอาจานมาใส่ข้าวเหนียวล่ะไม่เป็นไรนะ
วาง ง่ายๆ
มาท่านผู้ชมมากินข้าวด้วยกันนะ พ่อชวนท่านผู้ชมด้วยดิ
มาครับท่านผู้ชม มากินข้าวคุณพ่อครับ ขอให้กินได้ก่อน
แล้วก็มี
น้ำพริกกุ้งเสียบครับ
น้ำพริก ใช่
อือโคตรตับหมูนี่อร่อยนะเนี่ย อืม
ไม่รู้จักไง เหมือนที่เขาตุ๋นใส่ก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละแต่เราไม่แต่เราไม่เคยรู้จักเขาไง
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อืม ขอบคุณทุกเหตุปัจจัยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอให้บุญรักษานะคะ
เทวดาเทวดาคุ้มครอง
ไม่กินไม่ใช้ไม่หมดอืม โอ้โหอยากให้ท่านผู้ชมมานั่งกินด้วยจังเลยอ่ะท่านผู้ชมลองไปทำดูนะ
อืม
ง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นไอ้นี่ก็ได้
อะไรก็ได้ครับเอามาตุ๋นแล้วก็เอามาใส่พริกลาบครับ
ใช่ตุ๋นใส่ฟักด้วยนะเพราะว่ามันจะถ้าตุ๋นใส่ถ้าเอาหมูหรือไก่มาเนี่ย
อืม
ตุ๋นใส่ฟักแล้วมันจะหวานนะมันจะหวานเนาะกลมกล่อม
ครับหวานดี
เสร็จแล้วจะเอามาทำเป็นเมนูใส่พริกลาบแบบชาวเหนือก็ได้หรือเอาไปทำเป็นต้มแซ่บก็ได้ค่ะ ใส่พริกขี้หนูใส่มะนาวก็ได้อืม
ใช่ครับ
อร่อย
อื้อหือ
รับรองเจริญอาหารแน่นอน อืม ลมหนาวไหมล่ะอะ ลมแรงไม่แรงประตูดังปึ้งปึ้งอ่ะ
ลมหนาว
อืม
อื้อหือ ฟักก็อร่อย
อืม
อืม ทำไมข้าวเขาเหนียวอย่าง
อืม ข้าวขายไม่หมดอะ พอต้องอธิบายว่าในพริกลาบมันมีสมุนไพรอะไรบ้าง
ในพริกลาบมันมีเครื่องเทศนะครับ มี อ่าโอ้หลายอย่างเลยเม็ดหอมป้อมมีดีปีมี โอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับ
หอมแดง
มีหอมแดงหอมขาวมีทุกอย่างเลยครับ
หอมขาว อะไรบ้าง
ฮะ
กี่ชนิดประมาณ
ข่าตะไคร้ มีในนี่หมดเลยครับ
เป็นเครื่อง
ในพริกลาบเนี่ย
ใช้พริกลาบเนี่ย ที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้เป็น เขาเรียกอะไรสมุนไพรอย่างดีเลยเนาะ
ใช่ครับ มีข่ามีตะไคร้
อืม
มีหอมขาว มีเม็ดหอมป้อมมีดีปี
ขันห้าพ่อ
โอ้โห อันนี้ยังพื้นๆนะที่คุณพ่อพูดให้ฟังเนี่ยบางคนเขามีสูตรลับเขาใส่อะไรอีกไม่รู้
อืม เดี๋ยว ข้าวหนาวพ่อเนาะ
สองสามวันก่อนไม่ยอมใส่เสื้อผ้า วันนี้หนีไปนอนนู่นตากแดด
อืม เมื่อคืนขันห้า ไม่ยอมนอนเพราะอะไร
<coughs> คุณพ่อปิดตรงนี้
อืม
เขาได้ยินเสียงหนูกินอาหารของเขา
อืม
เขาไม่นอนทั้งคืนเลยเขาหาที่ออกจนได้เลยไปจัดการหนูตัวนั้นจนได้เลยครับ
อืม
ขาดครึ่งเลย
แล้วก็เสร็จปุ๊บเข้าบ้านไม่ได้
ครับ
ก็นอนตรง
เก้าอี้พับ
อืม
ทั้งคืน
เก้าอี้พับตรงโต๊ะกินข้าวอะค่ะ
อร่อยเนี่ย
นี่แหละชีวิตจริงของเราสองคนตายายนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเอาทิชชู่เปียกอ่ะ
ข้าวเจ้านี้มันเหนียวติดมือไหม
อืม หนาวก็หนาวเผ็ดก็เผ็ด ร้อนก็ร้อน
อย่างนี้แหละอร่อยดี
นึกถึงบรรยากาศไปแคมป์จังเลยอ่ะ
เขานอนกระดิกหู
อืม พันห้าเนี่ยเขาเหมือนคนนะท่านผู้ชม นิสัยเขาไม่เหมือนแมว ทั่วไปเนาะ
ครับ เขาชักจะน่ารักเกินแมวละ
เขารักพ่อรักแม่มาก อันนี้นิสัยของเขาแบบ จากที่เราเอาเขามาเลี้ยงใหม่ๆเนี่ยเขาเป็นเด็กก้าวร้าวมากนะท่านผู้ชมจับก็ไม่ได้ข่วนหน้ากัดหน้าบ้าง เดี๋ยวนี้เขาดีอ่ะ
พ่อมาวันแรกพ่อก็โดนกัดแล้ว
นิสัยนิสัยของเขาค่อยๆเปลี่ยนไปค่ะท่านผู้ชมเขาเริ่มอ่อนโยนขึ้นเขาเริ่ม แบบหักห้ามอารมณ์โกรธของเขาได้มากขึ้นนะคะ เขารู้ว่า ถ้ากัดพ่อกัดแม่ คือไม่ดี
พ่อกับแม่จะเจ็บเงี้ย
เขาก็จะห้ามตัวเอง บางทีเขาจะกัดจะกัดเขาแบบเอามือของเขาดันออกอะค่ะ เอาเท้าของเขาดันออกไม่
ห้ามห้ามใจตัวเอง
อืม บางทีเขาจะกัดคุณบางทีเขากัดคุณแม่ใช่ไหมคะเนี่ยเขางอตัวใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
มือปิดหน้า
เดี๋ยวเขาจะกัดคุณแม่นะคะ กัดแล้วแหละแล้วผู้ชมกัดแขนแล้วแหละเออแม่บอกตีนะค่ะหน้าตีนะแม่ตีลูกนะลูกทำนิสัยแบบเนี้ยเขาก็จะแบบห้ามตัวเองอย่างเงี้ยท่านผู้ชม
เห็นไหม
อืม
เขาจะเอาขาหน้าปิดตาตัวเองไว้แสงเข้าตา เหมือนเด็กเลย
คือฟักแบบ ฟักบ้านสวนเราเนี่ยอร่อยนะ
นุ่ม
บี เอฟ ซี แบบว่า มีฟักยังเหลือไหม
หืม
ฟักอ่ะ
เดี๋ยว ลูก
อืม
ลูกของลูกนะ
อร่อยมากเลยฟักนี่ทำได้หลายอย่างนะวะเนาะ
พ่อถึงชอบฟักเขียวไง
อืม
อายุการเก็บก็ได้นาน
อืม
และตุ๋นอร่อย พ่อเห็นคนจีนเขาตุ๋นอะ
อืม
เมื่อก่อน ตอนพ่อเด็กๆอ่ะชอบไปกินอาหารในโรงเจไง ตอนมีช่วงเทศกาลกินเจอ่ะ
พอหนูจิ้มเลยเด้อ
ครับ พ่อเห็นนะ อาซิมมาม่าแถวนั้นใช่ไหมเขาตุ๋นอ่ะแล้วพ่อก็ไปกินข้าวข้าวต้มฟรีไง
อืม
อร่อยอ่ะ อร่อยใช่ไหมแม่ ไหนว่าแม่ไม่กินข้าวเย็นไงคะลืมตัวเหรอคะ
นี่มันไม่ใช่ข้าวเย็นนะคะ
เหรอ
นี่มันข้าวสองทุ่มอ่ะ
คุณแม่ว่าคุณแม่จะไม่กินข้าวแล้วครับ จะงดอาหาร
ตักแต่ฟักอย่างเดียวจะงดอาหารอะไรอย่างอ่ะพูดสิ
อาหารเย็น
อือหือฟักมันนุ่มอ่ะ อร่อย มันเปื่อยอ่ะ ฟักเขียวมันคือมันเปื่อยมากเลยอ่ะ โห โอเคค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะต้อง จบคลิปนะคะแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อ่ะ ฝากอะไรท่านผู้ชมไหม
คุณพ่อฝากทุกคน อย่าลืมติดตามคุณพ่อนะครับ และอย่าลืมอุดหนุนน้ำมันนวดคุณพ่อด้วยนะครับ น้ำมันนวดที่ใช้ดี บรรเทาอาการปวดเมื่อย แมลงสัตว์กัดต่อยวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายลมพิษ ผดผื่นคันสิว ใช้ได้นะครับ ใครสนใจก็ แอดมาหาคุณพ่อได้นะครับ แอท เจ็ดสี่เจ็ด เอฟ ซี จี ดับเบิลยู อาร์ ครับ
ค่ะ
ไม่ฝากอะไรท่าน ท่านผู้ชม
ก็ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนมอบให้นะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะคะขอบคุณจากหัวใจค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะย่อมดีเสมอนะคะ เรา ก็จะใช้ชีวิตกันไปอย่างนี้นะคะดูความเปลี่ยนแปลงของโลก ดูความไม่เที่ยงดูความเป็นอนิจจังนะคะ อย่างนี้ไปด้วยกันนะคะ จน นู่นอะค่ะ จนเราแบบ จากกันไปคนละข้างอะค่ะเออเนาะ
ใช่ครับ
บ๊ายบายรักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสักพักก็ต้องลงไปก่อไฟแล้ว